โอ้ยด้วนมาโอ้โหใส่ด้วงก่อนเลยโอ้โหตายไปละอีกหนึ่ง ด้วงมันห้าวเกินนะจริงๆ ไปละจะดึงไม่ได้โอ้โห ขอมังเกงก้าเลยโอ้ยมีใครอยู่นี่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมังเกงก้าเอาสอง ตายหาหมดนายกทีมฮะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสายฟรีนะครับผม ก็ หลายคนคงงงกันว่าสายฟรีหายไปไหนนานเลยคือแอดไม่ค่อยว่างนะช่วงก่อนหน้านี้ <laughs> ก็ปกติแอดจะทำ RoV Fortnite Marvel Super War แล้วก็ PS4 เกมนี้นะฮะ วันนี้ผมก็จะเอา Laville มาเล่นในตำแหน่งของยืนเลนนะฮะ ก็ วันนี้จะไม่เอามาป่านะ ก็เอามายืนเลนก็ดูว่ามันจะโหดขนาดไหน โดยที่เราจะไปเล่นใน rank Plat นะครับผม ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกับแก๊กนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่โผล่หน้ามา เราก็สอย creep ไปก่อน เก็บเวล อ๋อแทงคอมโผล่มาหน้ามาละ carry เขายังอยู่ด้านอยู่ตรงกลางอยู่นะ carry กับ mage ยังอยู่ตรงกลางอยู่ ตอนนี้ด้านบนเขามีแค่แทงตัวเดียว เนี่ยเวลามีศัตรูด้านหน้า เราพยายามเอาแทงไว้ด้านหน้านะ เวลามี skill อะไรยิงใส่อะ มันจะโดนแทงก่อน มันจะมาไม่ถึงเราเพราะตัวบาง เราอย่าไปยืนด้านหน้าเยอะ เว้นแต่มั่นใจว่าแบบ คำนวณ damage แล้วมันสู้ได้ก็จัดการเลย แต่ต้องยืนแหลมยืนแหลมแบบมั่นใจด้วยนะ <laughs> เอาแก๊กยิงเข้ามาแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปจังหวะนี้จัดการได้ไหมจัดการได้ยิงยิงยิงอีกนิดนึงอีกนิดนึงมันจะตายแล้วโอ้ยไม่ได้เพื่อนเรามาช่วยได้ทัน โอ้โหมันก็มาสามคน เมื่อกี้ก็เกิดแล้วดูมันมาโอ้โหจังหวะนี้จะแข่งกับพี่แล้วน้องยิงเข้ามาเลย จังหวะนี้จะสู้พี่ไหมโอ้โห อย่านึกว่าเป็นด้วงแล้วจะทำอะไร carry อย่างพี่ได้น้อง <laughs> นึกว่าพี่เป็น carry แล้วจะกลัวเหรอ อดไปนะ ด้วง <laughs> อย่างฮะ จริงๆผมเป็นคนแบบสุภาพเรียบร้อยนะ เราได้คิวเฉยด้วงเขาเข้ามาแต่เขา เข้ามาไม่ดูนะจริงๆเขาคงคิดว่าแบบคิวเราได้นะแต่ skill เราเยอะกว่า อย่างน้อยเราก็จูเขาได้จังหวะนี้มันดึงเข้ามาอีกแล้วแล้วยิ่งโอ้มันไม่น่าตายหรอก เขาพยายามลวงเข้ามาที่เรานะ เราเดินมาหาไอ้นี่ก่อนเดินมาหาแท้งก่อน แต่แท้งเรานี่ เดินตามหลังเราเนี่ย <laughs> เราเป็น carry เราควรเดินตามหลังเขาไม่ใช่เหรอ เพื่อนเรามาช่วยฮะดึงเข้ามาแล้วจังหวะนี้ยิงฆ่ามันได้ไหม mage ฝั่งนู้นเรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่งจะฆ่าพี่เลยน้องตายไปอีกสอง stun ได้เรียบร้อยโอ้โหเก็บหมด จังหวะเมื่อกี้โคตรโคตรโคตรมันอย่างนัว เมื่อกี้จังหวะสุดท้ายนี่คือผมเก็บไอ ulti ทิ้งไว้ พอตัวที่เหลือตายหมดมันจะมีตัวที่เก็บยากคือไอตัว carry ฝั่งนู้นเพราะมันอยู่ไกลระยะยิงมันไกลมาก พอที่เหลือตายหมดผมค่อยใช้ ulti ยิงใส่ตัวที่มันเป็น carry พอ carry stun แล้วเพื่อนผมก็ แต่ละคนก็รู้งานกันเหลือเกิน เข้าอย่างไวแล้วเรียบร้อยตายหาหมด จะยิงธนูใส่พี่เหรอน้องยิงไม่โดนหรอก
The light will show me the way.
ความผิวน้องเทียบพี่ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ดวงเขาอยู่ล่าง เราไม่โดนล้วงละ ยังไงสองตัวนั้นก็ล้วงเราไม่ได้อยู่ละ จัดการเทลก่อนเลยจังหวะนี้ยิงเอาเทลโอ้โหเพื่อนแม่งว่าจะเติม3-2เลยยังไงไม่รู้กลัวเหรอฆ่าแทงมันได้ไหมอุ้ยนิดนึงไม่ได้โอ้โห ไม่เป็นไรเอาละเรายังรักษาป้อมไม่ได้
The light will show me the way.
เพื่อนเรามาช่วยกัน เพื่อนอย่าแหลมขนาดนั้นเพื่อน โอ้ มันได้ฝ่ายเขาเข้ามาเติมนะถือว่าดีเอาด้วยอยากแหลมอีกรอบไหมอยากแหลมอีกรอบไหม <laughs> เขาถอยนะเขาเจอเราเมื่อกี้เขาคงเข็ดแล้วแหละ จังหวะนี้ดวงเรียบร้อยขอดวงหน่อยขอดวงหน่อยอีกนิดนึงไม่ได้เอาเมดแทน ปิ้วเรียบร้อยเข้าไปเก็บเรียบร้อยเพื่อนตามไปเก็บทันนะเพื่อนได้คิวไป อันติแล้วคูดาวมา40 กว่าวินี่พยายามใช้ให้มันประโยชน์มากที่สุดที่ทำได้นะก็แบบ หาจังหวะที่แบบใช้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ได้ไม่ใช่ยิงเข้าไปแล้วแบบเขาเลือดเยอะๆแล้วแบบไม่มีเพื่อนเติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเลือดน้อยๆอย่างเงี้ยยิงไปก็ไร้ประโยชน์ ยกเว้นยิงเพื่อความหมั่นไส้นะ <laughs> เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เพื่อนมันรอเข้าได้พอดีผมก็เลยยิงเข้าไป เทลจะเอาไหมเทลจะเอาไหม หมั่นไส้เหลือเกิน จังหวะนี้เรียบร้อยสตันไปเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนอือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ เกือบไปสวรรค์แล้วไง มากันก้าวมันโผล่มาว่ะดึงได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ถ้าเมื่อกี้มันดึงได้นี่น่าจะตายในช็อต combo เดียว โอ้โหมันมา3คนมา3คนหาจังหวะกันเรียบร้อย stun ไปแล้ว1คนเอาอีก2เอาอีกโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ไม่ ดวงมันมา ดวงมันมาแล้วเรามองไม่เห็น ไม่เป็นไรช่างมัน นะเพื่อนตามไปเก็บคิวแท้งมันได้ ผมต้องไปเคลียร์เลนบนก่อน ตอนนี้เลนบนมันจะมาตีละอ้าวเทลโผล่มา เสร็จแน่นอนจังหวะนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยวิ่งตีเทลโอ้ยเรียบร้อยมียูสตาร์ทใส่เราเข้าไปวิ่งนิดนึงโอ้ยมันหนีไปได้ เอ๊ะเดี๋ยว จริงๆเมื่อกี้มันไม่ควรหนีได้นะเราควรจะ ผมพูดเยอะแล้วสติไม่มีจริงๆเมื่อกี้ผมสามารถกด flicker ไป warp ไปหามันแล้วยิงไปอีกสองสามนัดมันก็ตายนะ ไม่ <laughs> เป็นไรถือว่าให้บุญให้ทาน เมื่อกี้เราน่าจะฆ่าเขาได้แท้ๆ เอาเพื่อนเราซวยชิบหายแล้วโอ้ยเข้าสิ เราเมื่อกี้เดินเข้าไปดูสถานการณ์แล้วเรา คิดไม่ทันว่าเราช่วยยังไง <laughs> ขอโทษเราเพื่อนแล้วไม่รู้เราช่วยได้ยังไงดี ขอตังฟรีนิดนึง ตอนนี้เราน่าจะเข้าไปเก็บ ป่าอีกฝั่งหนึ่งได้นิดหน่อย เราเก็บเงียบๆดีกว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าไปบวกเลย แย่งเลสเพื่อนนิดนึงดีกว่า แหมจะเอาเลสไปทำไมเอาเลสให้กูดีกว่า เพื่อนเรามาช่วยเพื่อนแล้วสตันไปเรียบร้อยยิงโอ้โหตายห่าแน่ๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่รอดหรอกไม่รอดเรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งไอ้นี่สวยดึงไว้ได้ ไปสอง แน่ ขอกลับไปเติมเลือดแป๊บ ชุบ เทลเขาอยู่กลางนะ เอาเพื่อนเราลงมาเติมหาเทลแล้วว่ะ ตอนนี้เรามาแก้มือเมื่อกี้นายหนีเราได้ยิงโอ้โหยิงเลยไกลโดนด้วยเรียบร้อยตายหาแน่นอนไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ไม่ให้หนีนะจ๊ะไอ้หนูเอ้ย เก็บมังกรแป๊บ นี่ผมไม่ได้เอาไปป่าเนี่ยผมเอามายืนเล่น
The light will show me the way.
จริงถ้าเอาไปป่าเนี่ยตอนนี้มันน่าตัวผมน่าจะโหดกว่านี้เยอะเลย แต่ตัวผมฟาร์มช้านิดหน่อยนะในช่วงแรกๆ
Single me out at your own risk.
จังหวะนี้ป้อมบนน่าจะได้รวมพลเรียบร้อย โอ้ยด้วนมาโอ้โหใส่ด้วงก่อนเลยโอ้โหตายไปละอีกหนึ่ง ด้วงมันห้าวเกินนะจริงๆ ไปละจะดึงไม่ได้โอ้โห ขอมังกินก้าเลยโอ้ยมีใครอยู่นี่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมังกินก้าเอาสอง ตายหาหมดนายกทีมฮะ ไม่หมดหรอกเหลืออีกสอง <laughs> อีกสองตัวอยู่ไหนวะเนี่ยขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อย ป้อมบนเสร็จเราไปละ ตอนนี้เพื่อนลงไปที่อื่นเรียบร้อยละ แหมจะทำอะไร skill ไม่โดนพี่หรอกไอ้น้อง เรากลับมาดูศพ
Anyone I can talk to?
ผลงานเรานะฮะ ผลงานเราและเพื่อนๆฮะมีความดีความชอบของเพื่อนๆอยู่เยอะเหมือนกันฮะ ปิ้วด้วงขอด้วง ไม่เลย เล็งดีๆกัน เราเมื่อกี้ตัวแท้งฝ่ายเราเขาเดินลงมานะเราไม่ควรเดินแบบตรงดิ่งไปหาด้วงเลยนะเพราะแบบ เราเป็น carry ใช่ไหมแล้วเราบางใช่ไหมเรามันจะกลายเป็นว่าเราไปยืนหน้าแทงแล้ว skill ทั้งหมดมันจะโจมตีที่เราแล้วเราจะตายเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราควรเดินแบบเดินละหน้ามันนิดหน่อย
Single me out at your own
หาจังหวะที่ แบบ ที่แบบเราเข้าไปแล้วเราไม่โดน skill สวนกลับมาเราจะไม่ตายด้วงเข้ามาอีกแล้วโอ้โห ตานี้เขาไหวตัวทันนะหนีรอดหนีรอดเหรอหนีรอดเหรอ อือหือ ไม่โดนหรอกไอ้น้องไม่โดนหรอกไอ้น้อง จุกได้ฮะจุกได้ เฮ้ยดึงว่าวหลายรอบละ <laughs> มันดึงว่าวหลายรอบแล้วเนี่ย
Boring. Isn't there anyone I can talk to?
เพื่อนมารวมตัวอะไรกันตรงนี้เพื่อน มารวมอะไรกันตรงนี้เพื่อน ดันป้อมไหมเพื่อน
Mildar, I could sleep
ดันป้อมกันเถอะเพื่อน
in the afternoon.
ป้อมกลางโอ้โหดึงที่สวยมากสตันได้ไหม ยังหาจังหวะสตันไม่ได้อีกนิดโอ้ยดวงเสร็จเราแน่นอนโอ้โหเรานี่แหละเสร็จดวง โอ้ยคำนวณ damage พลาดไปนิดนึง เมื่อกี้คิดว่าน่าจะเก็บดวงแล้วเชียว แต่ฝ่ายเขา มีจำนวนเยอะกว่านะเรามีแค่3คน ยิงแค่เมื่อกี้มาร์ไฟกับแท้งเราอยู่เนี่ย ก็สามารถเก็บได้ชิวๆเลยนะอาจจะเก็บหมดยกทีมด้วย ยังไง damage เราก็เยอะมากกว่าเขาเยอะอยู่แล้วด้วย เอา
Keep an eye
<laughs> บัตเตอร์ไฟเราไปเรียบร้อยละ เหมือนเห็นด้วงอยู่ด้านล่างนะ
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
ทุกคนพอด้วงผมมาทุกคนนี่ยังไม่กล้าเข้า dark นะตอนนี้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอ้ยเข้าไปดิ เอ้ยอย่างนี้แหละ
At Mildar, I can sleep.
ด้วงผมมาละ โอ้โหเรียบร้อยตายไปซะไอ้ด้วง ตายไปซะไอ้ด้วง เราถ่วงเวลาให้เพื่อน เก็บ dark แล้วนี่เรายิงอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเรามาตามเก็บงานเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้เทลไม่รอดแน่ๆเทลไม่รอดเรียบร้อย แทงทำอะไรแทง
Pursue the enemy.
Your tower has been destroyed.
Rally! Attack!
เราให้เพื่อนตามไปเก็บไอ้
Boring.
ที่ป้อมเราคนเดียวพอละเรามาเก็บป้อมมันก่อนดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
ป้อมล่างต่อดีกว่าป้อมล่างต่อ ด้วงบินมาอย่างนี้เสร็จแน่นอนสตันไปเรียบร้อยแล้วด้วงดึงมาได้ยิง นิดนึงอีกนิดนึงตายไปแล้วด้วงต่อเลยโอ้โหนึกว่าเป็น assassin แล้วจะลวงพี่ได้เหรอไอ้หนูเอ้ย แม่ น้องยังต้องฝึกการล้วงอีกนิดนึงนะน้อง ไหนยิงธนูใส่พี่อีกยิงไม่โดนหรอกน้อง
Your team has
จังหวะนี้จะใส่ได้ไหม แหมบัตเตอร์ไฟเอาเหมาหมด เราเปิดทางคีบแป๊บเปิดทางคีบก่อน อ้าว จะจบกันแล้วเหรอ โอ้จบเร็วเนาะ <laughs> ก็เป็น ถือว่างานดีถือว่างานดี ตอนนี้ถือว่า Butterfly ฟาร์มดีแล้วแทงก็ แทงก็เล่นเป็นอยู่เล่นได้อยู่ ยิงด้วงฝั่งนั้นเขาเก่งนะ แต่เขาแค่แบบ เขาแค่โดนเราจู๊บ่อยเกิน เขายังหาจังหวะแบบแก้จู๊เราไม่ได้ ก็จบแล้วนะสำหรับการเอา Laville มายืนเลนใน rank Plat ก็ Q10 ไต่หัว2แล้วช่วย Q11 แล้วก็ใครที่ชอบ Laville และก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสายฟรีนะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย